รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับเราสองคนโนนและก็พี่ภูมิค่ะ
วันนี้เนี่ยผมมีเกร็ดความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับการป้องกันโรคหัวใจมาฝากก่อนนอนครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนี่คือการออกกำลังกายนั่นเองครับ เดินนี่แหละครับก็ช่วยเราได้แล้ว เวลาไม่เยอะก็เดินวันสักประมาณ 10-20 นาที เวลาเยอะหน่อยก็สัก 20 ถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 วันแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็คือการอบอุ่นร่างกายหรือว่าการ warm up นั่นเองค่ะ
วันนี้เนี่ยเข้มข้นแน่นอนกับรายการชูรักชูรสของเรานะครับ
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างไปชมในช่วงไฮไลท์ครับ เรารู้ไหมว่าโรคติดต่อทางเพศมันมีอะไรบ้าง
มีโรคเอดส์มีหนองใน
ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคติดต่อทางเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
รู้ขี้เกียจมากกว่าพี่ มันแพง
ตรวจเต้านมด้วยตัวเองมีวิธียังไง
คืออันดับแรกก็คือวางมือก่อนดูซิว่าเต้านมสองข้างนี้เท่ากันไหมอันดับที่2ก็คือเอามือสองข้างยกไปที่ไทยทอยมีความบิดเบี้ยวมีอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะใช้มือคลำ
วางมือ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว